เราอ่ะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้กี่ปี แต่เราอ่ะสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตได้มากเพียงใดในปีที่มีอยู่ เราอ่ะไม่สามารถควบคุมความสวยความงามของใบหน้าได้ แต่เราอ่ะเลือกสีหน้าที่จะแสดงบนใบหน้าของเราได้ เราอ่ะไม่สามารถควบคุมความยากลำบากที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเราได้ แต่เราอ่ะเลือกที่จะทำให้ชีวิตลำบากน้อยลงได้ เราไม่สามารถควบคุมบรรยากาศที่เป็นลบของโลกได้หรอก แต่เราอ่ะสามารถควบคุมบรรยากาศของความคิดแล้วก็จิตใจของเราได้ บ่อยครั้งเกินไปที่เราเพียรพยายามจะเลือกควบคุมสิ่งที่เราไม่อาจจะควบคุมมันได้ น้อยครั้งเกินไปที่เราเลือกที่จะควบคุมสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือทัศนคติของเรา
อยู่นะ จะหวานจนเธอว่า